ท่านผู้ชมข่าวต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม 2565 ที่โรงแรมอมารีดอนเมือง มีการจัดงานมอบรางวัลนะฮะแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ ครูอาจารย์ศาสนพิธี และนักธุรกิจผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับก็มีหลายรางวัลเลยนะฮะ Best Award ASEAN Brand Best Product Award รางวัลเนตรอัยรานะฮะแล้วก็มีการมอบทุนสมทบทุนในโครงการของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศด้วยครับโดยดร.พัชรินทร์ ภูลสวัสดิ์นะฮะ ประธานโครงการนะฮะก็จัดโดยดร.อำนาจ หมักสดายประธานสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยประธานมอบโล่รางวัลในครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับเกียรติจากพลเอกจิตรศักดิ์เจริญสมบัติซึ่งแขกที่ได้รับเกียรติจากทางรายการเนี่ยนะฮะที่ได้ไปสัมภาษณ์มาจะเป็นท่านไหนบ้างเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ค่ะอาจารย์พิมพ์นะคะ อาจารย์พิมพ์นภาธารานคราพยากรณ์นะคะ ดูดวงเกี่ยวกับศาสตร์ไพ่นาคราชนะคะ วันนี้มารับรางวัลเนตรอัยรา เป็นรางวัลที่ 3 ของปีนี้แล้วค่ะ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่ได้คัดเลือกเราเข้ามานะคะ อาจารย์ดูศาสตร์ไพ่นาคราชนะคะ จะเน้นศาสตร์ไพ่นาคราชเป็นหลักนะคะ ศาสตร์นี้จะเป็นศาสตร์ใหม่นิดนึงนะคะ บางคนจะไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าความแม่นยำไม่เป็นรองใครนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกศิษย์ทุกๆคน ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะที่ทำให้อาจารย์พิมพ์มีในวันนี้นะคะ ช่องทางการติดต่อเฟซอาจารย์พิมพ์นะคะ พิมพ์นภาธารานาคราพยากรณ์นะคะ อาจารย์จะดูดวงอยู่ที่ชลบุรีศรีราชาพัทยานะคะ เบอร์โทร 099-226-3994 หรือจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ PIMWA 4911 ค่ะ
ยินดีกับทุกท่านที่ได้รับคัดเลือกรับรางวัลนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ